السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. إخواني وأخواتي الأحباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah เราชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala ด้วยตักดีรของพระองค์ Allah Subhanahu wa Taala ที่ อิซิน แก่พี่น้องทุกท่าน ได้มารวมตัวกัน ในหอประชุมแห่งนี้ ด้วยจุดประสงค์เดียวกัน ด้วยความรู้สึก ที่เหมือนเหมือนกัน แด่พี่น้องเราที่อยู่ในประเทศซีเรีย แด่พี่น้องเราที่อยู่ในประเทศ ใกล้เคียงกับประเทศซีเรียไม่ว่าจะเป็น ฟิลิสตีน อิรัก และประเทศอื่นๆที่กำลัง เผชิญกับ สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลี้ภัย การหนีออกจากประเทศของตน ไปอยู่ประเทศอื่นของพี่น้องเราในประเทศซีเรีย ข่าวที่ออกมาตามจอทีวีเกือบ ทุกวัน จะเห็นได้ชัดเจนว่า พี่น้องที่กำลังหิวโหย ที่กำลังหนีจาก ระเบิด และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขา ทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านเรือนของพวกเขา หนีไปอยู่ประเทศอื่นหนีจากความตาย ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ชัดเจน ตามภาพ ต่างๆที่ถูกแพร่หลายทั่วโลกนะครับ คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ โดนฆ่ากันเหมือน ยิ่งกว่า สัตว์บางชนิด สิ่งที่มุสลิมเรากำลังเผชิญอยู่ณวันนี้ อาจจะพูดได้ว่า เป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตักดีร ก็คือ สัญญาณวันกิยามะห์ ซึ่งโลกใกล้จะแตกใกล้จะถึง วันสิ้นสุดของมัน การฆ่า การข่มเหง การกระทำทุกอย่าง ที่มาจาก ผู้ ที่ไม่ประสงค์ดีต่อเพื่อนมนุษย์นั้น เขารู้สึกว่าการนองเลือดการฆ่านั้นเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอำนาจอยู่ในมือของเขา ไม่ว่าจะเป็นกาฟีรหรือมุสลิมด้วยกัน สิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ อันตรายเป็นอย่างยิ่งหากใครมีอำนาจอยู่ในมือ แต่ใช้อำนาจเหล่านั้นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ผมวันนี้ฟังข่าว ประธานาธิบดี ฝรั่งเศส แถลงข่าวบอกว่า คนที่สามารถหยุด การฆ่าของชาวซีเรียณเวลานี้ก็คืออยู่ที่บาชาร์อัลอาซัด คนเดียวเท่านั้น เมื่อวานซืน ที่เวียนนา มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ อเมริกา รัสเซีย ตุรกี และซาอุดิอาระเบีย แต่ผลที่ออกมา ไม่มีการสรุป ว่าจะเอายังไงกันแน่กับประเทศซีเรียกับบาชาร์อัลอาซัด บาชาร์อัลอาซัดใช้โอกาส ใช้เวลา ในช่วงนี้ไปเยือนประเทศ ที่กำลังระเบิดประเทศของเขาก็คือประเทศรัสเซีย ไปเจรจาไปพูดคุย เพื่อหาทางออกแต่ที่จริงไม่ใช่หาทางออกนะครับ แต่หาผู้สนับสนุน มากกว่าที่จะหาทางออก ให้กับประเทศของเขา โดยเฉพาะพี่น้องของเรา ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากณเวลานี้ ตายไม่รู้กี่หมื่นกี่แสน ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะได้หยุดเมื่อไหร่ พี่น้องครับ เราอยู่ในประเทศของเรา เรามีปัจจัยยังชีพมีอาหารมีเครื่องดื่ม มีเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรา เราทุกคน คงได้ยินเมื่อสักครู่นะครับมีการประกาศว่า ยอดเงินบริจาคณเวลานี้นะครับ อาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ณเวลานี้มีการประกาศว่า อยู่ที่ตัวเลข 40,000 บาท ผม 50,000 นะครับ ลองตีราคานะครับว่า 50,000 บาทณวินาทีนี้ ซื้อมอเตอร์ไซค์ ได้คันหนึ่งหรือไม่ได้หรือเปล่าครับ คงซื้อไม่ได้ ลองนึกภาพว่าเราจะส่งมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวหรือไปที่ประเทศซีเรียให้กับพี่น้องเราที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากณเวลานี้ ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับ ที่เราจะส่งไป แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมขอให้พี่น้องทุกคนในห้องประชุมแห่งนี้ ร่วมกันดูอา ร่วมกันขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความจริงจังและจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชี้สิ่งที่ถูกต้อง ให้เกิดขึ้น กับพี่น้องเรา โดยเฉพาะนะครับ ที่ซีเรีย และปาเลสไตน์ กำลังร้อนระอุ พี่น้องครับ เกิดขึ้นมาแล้ว หลายปี เริ่มตั้งแต่ข่าวที่ออกมาก็คืออาหรับสปริง เริ่มที่ประเทศตูนิเซีย ด้วยการ ไล่ประธานาธิบดีออกจากตำแหน่ง ก็คือประธานาธิบดี ไซนัลอาบิดีนเบนอาลี หลังจากนั้น ไล่ประธานาธิบดี ลิเบียมุอัมมัรอัลกอซาฟี ไล่ประธานาธิบดี อียิปต์มุฮัมมัดฮุสนีมุบารัก ไล่จนกระทั่ง บาชาร์อัลอาซัด แต่คนนี้ ทำยังไงมันก็ยังอยู่ในตำแหน่ง มันคงอยู่และก็ยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเอง เสมือนกับว่าเป็นมนุษย์เหล็ก ที่เอาชนะ ที่คนอื่นเอาชนะไม่ได้ จนถึงทุกวันนี้บาชาร์อัลอาซัดยังอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ยิ่งมีผู้สนับสนุน ไม่ใช่ในประเทศเขาอย่างเดียวแต่จากต่างประเทศเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าทำไมอเมริกา ตั้งแต่เริ่ม วิกฤตเกิดขึ้นในซีเรียอเมริกาเงียบ ทั้งที่อเมริกาประกาศ ก่อนหน้านี้นะครับ ทุกเวทีทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ อเมริกาก็คือตำรวจโลก แต่ทำไมเขาไม่ประกาศ ที่จะขจัด บาชาร์อัลอาซัดออกจากตำแหน่ง ทำไมไม่ส่งสายลับไปฆ่า บาชาร์อัลอาซัด เราจะเห็นได้ชัดเจน ประเทศใหญ่ๆบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซีย เสมือนกับเงียบแต่ที่จริงเขาอยู่เบื้องหลัง ของรัฐบาล รัสเซีย พี่น้องครับ ตามข่าวที่ออกมาตามจอทีวี ตามสื่อต่างๆมีการวิเคราะห์ ไม่ว่าจะวิเคราะห์ด้วยภาษาใดก็ตาม โดยเฉพาะมุสลิมเรามีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันก็คือ สงสาร รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับพี่น้องเรา ที่ต้องตายต้อง เสียเลือดเสียเนื้อเกือบทุกวัน บางครั้งนะครับ พอเราเห็นภาพเหมือนกับภาพที่อยู่ต่อหน้าพี่น้องนะเวลานี้ก็คือเด็กที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ที่พ่อแม่เขาลี้ภัยขึ้นเรือแต่สุดท้าย เรือจม เด็กคนนี้ นะครับต้องตายแล้วก็มีคนพบเห็นตอนที่ เขาอยู่ที่ ริมทะเล จนกลายเป็นภาพที่มันเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของแต่ละคนที่อยู่ทั่วโลกว่านี่คือ นาซีบ หรือความรู้สึกที่มีอยู่ในหัวใจของมุสลิมทุกคนว่านี่คือชะตาของพี่น้องเราที่อยู่ในประเทศซีเรียอยู่ณเวลานี้ อัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ดีว่า ยังมีอีกหลายหมื่นหรือ หลายแสนชีวิต ที่จะต้อง เสียชีวิตด้วยน้ำมือด้วยความด้วยพลังด้วยอำนาจของบาชาร์อัลอาซัด ที่พยายามฆ่าประชาชนของตนเองนะครับโดยไม่รู้สึกสงสารแม้แต่นิด พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุตบะห์ ตัซกิเราะห์ คำปราศัย ด้วยการส่ง ปัจจัยยังชีพ เงินทอง ไปยังประเทศซีเรียให้กับพี่น้องเรา แต่ไม่มีทีท่าไม่มีวี่แววว่า ความสงบสุข จะเกิดขึ้น กับพวกเขาเหล่านั้น แถมนะครับ ยังยิ่งเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน การระเบิด การฆ่ากัน มาชาอัลลอฮ์ กัดดารัลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัล ดังนั้นนะครับ ผมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที บนเวทีแห่งนี้ ขอวิงวอนนะครับ อยากจะให้พี่น้องเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพูดภาษาใดก็ตาม หลังจากละหมาดทุกครั้ง ถึงเวลาแล้วนะครับ เราจะต้องวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวาญิบแล้วนะครับ ที่เราจะต้องใส่ คำว่าโอ้อัลลอฮ์ จงช่วยเหลือพี่น้องเราช่วยเหลือมุสลิมมุสลิมะที่อยู่ในประเทศซีเรียเถิด ที่อยู่ในฟาลัสตีนเถิด นะครับ หากเราขอดุอาให้กับตัวเราเองให้กับพี่น้องที่อยู่ในประเทศเรา ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอนะครับ เราจะต้องขอดุอาเยอะๆโดยเฉพาะในช่วงที่เราละหมาดตะฮัจญุด ตอนที่เรากำลังสุญูด ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณจุดนั้นณเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ ดุอาทุกคำ ทุกคำพูด ทุกเนียดทุกอาซามของเรา อินชาอัลลอฮ์ ไม่เพียงแค่เงินทองเท่านั้นที่เราส่งไปยัง พี่น้องเราที่อยู่ในซีเรีย นะครับเงินทองคง ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรมากนัก แต่สิ่งที่เราจะขออยาก จะให้พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ณเวทีแห่งนี้หรือนอกเวทีนอกห้องประชุม ก็ขอให้มีความรู้สึกเดียวกันก็คือมีความรู้สึกว่า เขาเหล่านั้นก็คืออิควะห์ของเรา ที่ร่วมกล่าว อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ อัลลอฮ์ผูกพัน ผูกความสัมพันธ์ระหว่างเราทุกคนก็คืออินนามัลมุมินูนะอิควะห์ แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นคือพี่น้อง แล้วคำว่าพี่น้องกันตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ เราจะต้องถามแล้วก็ถามแล้วก็ถาม ตนเอง ถามครอบครัวเราว่า เราคือพี่น้องจริงหรือไม่ ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลายุฮิบบุอะฮัดุกุม ฮัตตายุฮิบบะลิอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ เจ้า จะไม่ศรัทธา เจ้ายังไม่ศรัทธา ตราบใดที่เจ้าคนหนึ่งคนใดในหมู่สู่เจ้านะครับยังไม่ศรัทธาหาก ไม่รักพี่น้องของเขาในอิสลามในศาสนาเสมือนกับเขารัก ตัวเขาเอง จะไม่รู้สึกเสียใจเสียดายหรือ กับพี่น้องเราที่จะต้อง เสียเลือดเสียเนื้อที่จะต้องตายในแต่ละวัน โดยที่เราดูแค่ข่าวดูที่หน้าจอ บางคนไม่รู้สึก แม้กระทั่งกระดิกหัวใจเขา อยากจะให้เรารู้สึกนะครับ ทุกครั้งที่เราดูข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าว จอทีวี สื่อสิ่งตีพิมพ์ต่างๆนะครับอยากจะให้เรามีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์เท่านั้น ที่มีอำนาจสูงสุดในการที่จะเปลี่ยนชะตาของมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้ไม่ว่าจะ ไปในทางใดก็ตามอัลลอฮ์ คือ ผู้ที่มีกุดเราะห์และอิรอดะห์ ดังนั้น ในช่วงท้าย ผมขอนะครับ อยากจะให้ เงินบริจาคในค่ำคืนนี้ จะบอกว่าถึงล้าน ไม่กล้านะครับ แต่ไม่อยากจะให้เป็นแค่ระดับหมื่นแสนแต่อยากจะให้มากกว่านั้นในนามพี่น้องที่อยู่ในห้องประชุม สนามกีฬาอบจ.ในค่ำคืนนี้ มียอดบริจาคอินชาอัลลอฮ์ เกิน กว่าแสนเกิน200,000เกิน300,000อินชาอัลลอฮ์ อยากจะให้พี่น้องร่วมกันบริจาคมากๆเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรามอบให้กับพี่น้องเราอยู่ในประเทศซีเรียณเวลานี้อินชาอัลลอฮ์จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการญิฮาดฟีซาบีลิลละห์ และขอให้พวกเรา ขอดุอามากๆอย่างที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกอยากจะให้ขอดุอามากๆเพราะดุอานั้น เป็นอาวุธ สำหรับ มุสลิม สำหรับมุมินทุกคน ขอเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์